เบรกมือเนี่ยยังเป็นคันดึงอยู่เลยนะ <laughs> น้าเต้ยเรียกว่าไงนะเบรกมือสมัยกรุงศรีอยุธยาป่ะ เขาคงยังไม่เปลี่ยนเร็วนี้หรอก สวัสดีครับแฟนๆรายการ TheClip Car Review นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Toyota Alive Center นะครับที่บางนากิโล 2 วันนี้นะครับมีการเปิดตัวรถหลายรุ่นด้วยกัน แล้วก็รุ่นที่เราจะพามาดูนี่ก่อนเลยก็คือนี่นะครับ Toyota Fortuner Leader Leader เนี่ยมันมีความเป็นมายังไง อันนี้ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเราสังเกตดูนะ Fortuner นี่ตั้งแต่เปิดตัวปี 2015 เนี่ยราคาตัวท็อป 2.8V เขาอยู่ที่ 1,599,000 บาท Fast forward มาครับ ประมาณ 5 ปี จนกระทั่งมีรุ่น Minor Change ตัว 2.8 ลิตรเนี่ยที่มี 204 แรงม้า แล้วก็มีรุ่น Legender โผล่มา พอถึงตอนนั้นราคารุ่นท็อปของ Fortuner เนี่ยเขาก็ขยับเข้าไปนะครับถึงประมาณ1.8 ล้าน 1.9 ล้านแล้วไอ้รุ่นที่ของดูครบมาดูเก๋ แล้วก็ราคา1.6 ล้านลงมาเนี่ย มันไม่มีละนะครับ เมื่อต้นปีเนี่ยเขาก็มีรุ่น Fortuner Commander เปิดตัวออกมานะครับ แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดี เพราะว่าหน้าตาของรถเนี่ยมันดูไปคล้ายรุ่น Legender มากกว่ารุ่นธรรมดาทั่วไป ในวันนี้ครับทาง Toyota ก็เลยจัดแจงแปลงหน้าตาของ Fortuner รุ่นธรรมดาเนี่ยให้ดูคล้ายกับรุ่น Legender มากขึ้น แล้วก็ กดราคาเอาไว้ Fortuner เนี่ยเป็นรถที่ประสบความสำเร็จด้านยอดขายมากนะครับท่านผู้ชมใน segment SUV ที่มีพื้นฐานมาจากกระบะ ตั้งแต่ปี 2004 ที่เปิดตัวมานะครับจนกระทั่งเดือนมิถุนาที่แล้วนะยอดขายสะสมทะลุ 400,000 คันเข้าไปแล้ว ถึงแม้ว่าในตลาดจะมีคู่แข่งมากมาย รวมถึง Ford Everest ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่และชูจุดเด่นในเรื่องของอุปกรณ์ทันสมัยและช่วงล่าง Fortuner ถึงแม้เป็นเจ้าตลาด ก็ต้องขยับตัวบ้าง วันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ Fortuner Leader แล้วผมจะให้ดูทีละจุดว่า Leader กับ Legender เนี่ยมันมีจุดต่างกันยังไง กับราคาของรุ่น Leader ซึ่งตัวเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 1,371,000 บาท แล้วก็ขยับขึ้นมานะครับจากตัว G เป็นรุ่น V ขับเคลื่อน 2 ล้ออยู่ที่ 1,490,000 บาท และตัวท็อปครับก็คือตัว V 4 Wheel Drive 4WD ราคา 1,560,000 บาท ซึ่งถ้าเราเอาไปเทียบกับตัว Legender นะครับ Legender 2.4 ราคารุ่นต่อรุ่นจะแพงกว่า Leader ขึ้นไปอีกประมาณ 113,000 บาท เพราะฉะนั้นวันนี้เรายังไม่ได้ขับ แต่เราจะมาดูก่อนว่าในด้านของความคุ้มค่าด้านของดีไซน์ด้านอุปกรณ์นั้น 113,000 บาทที่คุณ save ไปได้ด้วยการซื้อ Leader คุณเสียอะไรไปบ้างนะครับ ตามผมมาดูเลยครับ ส่วนหน้าของรถเนี่ยเท่าที่ดูนะ สมมุติว่า เราขับรถอยู่ดีๆขับ 90 แน่นอนกูไม่ได้อยู่เลนขวานะครับ แล้วมี Fortuner พุ่งเข้ามาหากูเนี่ย ถ้ามันเป็น Leader หรือมันเป็น Legender พูดง่ายๆแยกไม่ออกแน่นอน นะครับ มองผ่านแวบๆแยกไม่ออกแน่นอนเมื่อเทียบกับ Legender เพราะว่าแม้แต่ทรงของกันชน แม้แต่ trim ตกแต่งที่เป็นสีดำ gloss กระจังหน้า ทรงต่างๆเนี่ยดูเหมือน Legender มากเลย แต่ก็จะมีจุดหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เราพอจะใช้เพื่อ บอกความแตกต่างระหว่าง Legender กับ Leader ได้ นั่นก็คือไฟหน้าครับ เห็นไหมฮะ นี่ DRL ของเขาจะเป็นเส้นโค้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นไฟหน้าแบบ Bi-beam LED Bi-beam LED คืออะไร มีตาข้างเดียวในไฟหน้าแต่ละข้าง ซึ่งถ้าเป็น Legender จะเป็นไฟหน้า Dual Projector LED นะครับ ก็คือตาข้างหนึ่งเนี่ยจะมีไอ้ลูกๆเนี่ยสองลูกข้างใน แล้วก็ DRL เป็นคนละทรงกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าตาคุณดีพอขนาดนั้นจริง ๆ นะ โลโก้ข้างหน้าเนี่ย ของรุ่น Dealer รุ่น Dealer คืออะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าตาคุณดีขนาดนั้นเลยนะ โลโก้ข้างหน้ารุ่น Leader เนี่ยจะเป็นโลโก้ธรรมดา มันจะไม่ใช่โลโก้กระจกแบบพวกที่มี Radar Cruise Control พูดง่ายๆก็คือไอ้เจ้าเนี่ยไม่มี Radar Cruise Control อย่างหนึ่งละ แต่ว่า Legender จะมีนอกนั้นด้านหน้าเนี่ยดูเผินๆเหมือนกันเดะ แล้วเรามาต่อที่ด้านข้างเลยนะครับ ด้านข้างเนี่ย สิ่งที่คุณจะเห็นชัดที่สุดเลยก็คือ ตัว Leader นะครับจะไม่มีออปชันหลังคาดำในขณะที่ Legender เนี่ย จะมีหลังคาดำให้ อันนี้ถ้าใครอยากได้หลังคาดำก็ต้องลงทุน wrap เองแล้วนะครับ ต่อมา อีกจุดหนึ่งที่โอ้ยพูดง่ายๆนะเกือบโดนหลอกก็คือ ล้อครับ ล้อเนี่ยลายดูเหมือนเผินเหมือน Legender เดะเลยนะ แต่จริงๆมันเป็นขนาด 18 นิ้วอะ <laughs> เรียกว่าลายอะไรดีวะ แต่แม่งเหมือน Legender มากอะเออ เรียกว่าลายอะไรดีวะ เรียกว่าลาย Baby Legender แล้วกันนะครับ ยางกว้าง 265 มิลลิเมตรเหมือนกัน แต่ว่า ของ Leader เนี่ยจะใช้ยางซีรีส์ 60 Legender เป็นยางซีรีส์ 50 เนี่ยด้านข้างเนี่ยต่างกันแค่นี้เลยนะครับ ส่วนด้านท้าย ไฟท้ายเนี่ยพยายามจะแยกให้ออกมันจะเป็นทรงเดียวกันหรือเปล่า มันน่าจะทรงเดียวกันกับ Legender นะไฟท้ายเนี่ยโลโก้ Leader นะครับ เอกสิทธิ์เฉพาะ ของรุ่นที่ถูกที่สุดกูว่าไปนั่นพูดซะเสีย สปอยเลอร์หลังมีให้เหมือนกันแต่จะทำเป็นสีเดียวตัวรถ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีหลังคาดำนะครับ นะอ่ะไฟเป็น LED ก็ทำให้เสร็จสรรพเลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกเลยนะครับ รุ่นนี้ไม่มีอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ Legender มีนั่นก็คือ Kick Sensor อ่ะท่านผู้ชมครับ เนื่องจากว่ากุญแจรถมันไม่ว่างอยู่ตอนนี้ ผมเลยใช้วิธีส่องให้ดูแล้วกันว่า ข้างล่างกันชนเนี่ยมันไม่ปกติเนี่ยฝั่งเนี้ยจะมี Kick Sensor เอาไว้แบบเตะเปิดอยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเลย แต่อย่างไรก็ตาม คุณยังได้ ฝากระโปรงท้ายเปิดด้วยไฟฟ้าอยู่นะครับ นอกนั้นไอ้เรื่องเบาะเรื่องอะไรข้างในเนี่ยเราคงไม่พูดถึงนะเพราะว่า save เวลาและอย่างก็คือมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจาก Fortuner รุ่นที่แล้วไอ้เบาะหลังที่เป็นแบบพับแขวนมันก็แขวนอยู่เหมือนเดิมแหละมึงอย่าหวังเลยอย่าหวังว่าจะได้เบาะแถว3พับไฟฟ้าตอนนี้ไม่มีทางนะครับ อ่ะปิดฝาท้ายไฟฟ้า คือก็ยังดีอะว่ามันไม่ตัดฝาท้ายไฟฟ้าออกนะแต่ว่าคุณต้องเลือก Leader รุ่น V นะครับ V กับ V 4 Wheel Drive ถ้าเป็นรุ่น G ฝาท้ายไฟฟ้าไม่มีเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับคิดว่า ไม่รู้ Toyota จะตัดออกหรือเปล่า อ้าว อ้าวโอ้โห อะไรวะ เห็นไหมท่านผู้ชม Leader เนี่ยสิ่งที่หายไปอย่างหนึ่งก็คือไอ้ไฟเลี้ยวแบบรถกู้ภัยทางด่วนเนี่ยไอ้ไฟเลี้ยวแบบแป๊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 บที่เป็นแบบ sequential ซึ่งมันจะมีนะครับมันจะมีในตัว Legender แต่ว่าตัวนี้เนี่ยทั้งหน้าและหลังจะเป็นไฟเลี้ยวแบบธรรมดาไปละ ก็ถ้าไม่ต้องการอะไรวิลิศมาหรามากนะก็มันก็พอทนได้แล้ววะมึงอย่างน้อยมันก็ไฟเลี้ยวอ่ะ มึงจะเปิดกันหรือเปล่าเถอะ อ่ะเมื่อกี้ดูภายนอกไปแล้วลองมาดูภายในกันบ้างนะครับว่า จะมีอะไรแตกต่างจาก Legender บ้าง อย่างแรกที่สังเกตเห็นเลยนะครับก็คือภายใน ซึ่งเบาะภายในของรุ่น Leader เนี่ยจะเป็นโทนดำหมด ถ้าเป็น Legender แล้วเป็น 2.4 จะเป็นดำแดงนะครับ ต่อมาครับพวงมาลัยเช่นกันด้ายแดง การตกแต่งแบบ trim ตะเข็บแดงจะไม่มีเลยนะฮะพวงมาลัยก็เป็นแบบธรรมดาแซมไม้ ส่วนหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็น layout ที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะสำหรับ Toyota Revo และ Fortuner ทั้งหลาย ซึ่งรุ่น Leader เนี่ยแสงสีที่ให้มันจะมีเรื่อๆสีน้ำเงินนะฮะ ต่างจากตัว Legender ตรงนี้ แล้วก็ Legender เนี่ยจะมีขอบมาตรวัดที่จะมีเส้นเพิ่มขึ้นมาอีกเส้นหนึ่ง เนี่ยหน้าตาของมันนะฮะหน้าตาของมาตรวัดเนี่ยก็จะต่างกันแค่นี้ ต่อมาชุดจอกลางเนี่ยของ Leader เนี่ยจะเป็นจอ 8 นิ้วนะครับ มีปุ่ม 2 ฝากคล้ายๆ Revo ตัวท็อปนะ แต่ว่า Legender เนี่ยจะได้จอ 9 นิ้ว แต่ Legender เนี่ยถ้าเป็น 2.4 เขาจะไม่ได้ชุดเครื่องเสียง JBL หลายลำโพงนะ เขาจะได้ 6 ลำโพง ซึ่งเท่ากันกับ Leader นั่นเอง ในจอกลางนี้นะครับ ฟังก์ชันต่างๆ คงเดิมและสิ่งที่เพิ่มเข้ามา กล้องรอบคันนะครับ กล้องรอบคันมีให้ในรุ่น V นะครับ รุ่น Leader V และ V 4 Wheel Drive แต่ตัว G จะไม่มี เครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ 2 โซนนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังนี้เป็นแบบตัดแสง บังแดดเป็นไง อ๋อ มีไฟเขาเตรียมเปิดไว้ให้กูเลยเขารู้ว่าคุณต้องเล่นตรงนี้แน่นอนเอาปิดให้ซะ มึงปิดกูเปิดกูเปิดมึงปิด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 นี่แหละคือส่วนของภายใน สิ่งที่จะหายไปก็คือพวกอุปกรณ์ความปลอดภัยในเชิง Advanced หน่อย อย่างเช่นอ่ะระบบ Dynamic Radar Cruise Control Cruise Control แบบปรับความเร็วแปรผันได้เนี่ยใน Legender มีนะครับเขาจะมีที่ปรับระยะรถตรงพวงมาลัยนี้ แต่คันนี้นั้นจะเป็น Cruise แบบธรรมดาธรรมดาเลย แล้วก็ระบบเตือนเวลารถออกนอกเลนพร้อมระบบตบรถกลับเข้าเลน อันนี้ไม่มี ระบบเตือนก่อนชน Fortuner LEADER นี้ก็จะไม่มีเช่นกัน อันนี้ก็คือจุดที่แตกต่างกันนะครับในเรื่องของออปชันทางด้านความปลอดภัย อย่างไรก็ตามคุณยังได้อ่ะกล้อง 360 องศาอย่างที่บอกไปแล้ว และคุณยังได้ blind spot monitoring นะครับ เตือนรถที่อยู่ในจุดบอดกระจกมองข้างอันนี้ก็เหมือน Toyota เขารู้สึกตัวนะว่าที่ผ่านมากูกักออปชันขนาดไหนก็มาเปลี่ยนใจเปลี่ยนแปลงกันตอนที่มันเข้าท้ายโมเดลแล้วเนี่ยนะ ปุ่มโหมดมี Eco กับ Power นะครับสวิตช์ระบบ VSC อยู่ตรงนี้ นอกนั้นระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะ traction control ระบบการทรงตัว ระบบช่วยคุมเวลาพ่วงท้ายอย่างเงี้ย ระบบช่วยการรถไหลลงเนินตอนขาขึ้นก็มี แล้วถ้าเป็นตัวขับ 4 ก็จะมีระบบช่วยประคองความเร็ว เวลาลงเนินชันให้เหมือนกันนะครับ วัสดุตกแต่งภายในบางจุดก็จะต่างกันนะครับ อย่างของ Legender เนี่ยจะเป็นลายไม้เงา แต่ว่าของ Leader เนี่ยจะเป็นลายไม้ด้านนะครับ นี่แหละก็คือ Fortuner LEADER นะครับ อุปกรณ์ในภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ในด้านของเครื่องยนต์และวิศวกรรม เครื่องยนต์แน่นอนถ้าเราเอาตัว 2.4 เทียบกับ 2.4 นะครับ ถ้า 2.4 เทียบกับ 2.4 ก็เป็นเครื่อง 2GD FTV 2.4 ลิตร 150 แรงม้าเหมือนเดิม พวงมาลัย Variable Flow Control ปรับความหนืดพวงมาลัยตามความเร็วและการขับขี่ มีเหมือนกันทั้ง Leader และ Legender แต่ส่วนที่แตกต่างกันก็คือในเรื่องของช่วงล่างซึ่ง Legender เนี่ยจะได้สปริงแดงกับโช้คอัพที่หนืดกว่า ส่วน Leader ได้ช่วงล่างธรรมดาเลยจ้า ดิสเบรก4ล้ออันนี้มีมาให้นะครับในตัว Leader นะมีแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเรามองความคุ้มค่าในภาพรวมนะครับ Fortuner LEADER เนี่ยเหมาะกับใคร ก็เหมาะกับคนที่ต้องการหารถเอาไว้เน้นใช้งานจริงๆ คุณไม่เน้นอุปกรณ์วิลิศมาหรา ไม่เน้นของหรูสำหรับบางคนที่เน้นการใช้งานเป็นหลัก คุณไม่สนพวก Adaptive Cruise Control ไม่สนพวกออปชันเท่ไม่สนพวกเบาะแดงอะไรพวกนี้ การที่ซื้อเจ้า Leader เนี่ย คุณจะเหลือตังค์113,000เอาไว้ทำช่วงล่างทำเบรกทำเครื่องให้แรงสู้ 2.8 ได้หรือมากกว่านั้น หรือจะ save เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเน้นการใช้งาน หรือเอาไปเน้นโมทำแรงหรือขับดี ไม่ได้สนเรื่องเท่ ตัว Leader เนี่ยก็มีความคุ้มค่า หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่สนพวกกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ คุณไม่สนฝาท้ายไฟฟ้ากล้องรอบคัน อะไรพวกนี้นะครับ เล่นรุ่น G ไปเลย ราคา 1,371,000 บาท ตังเหลือไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมองไปที่อุปกรณ์ของ Legender ที่ Legender มีนะครับ อุปกรณ์ที่แตกต่างกันที่ผมไล่ฟังเมื่อกี้ แล้วมันมีสัก 3-4 อย่างใน Legender เนี่ยที่คุณอยากได้ แต่ไม่มีในตัว Leader ถ้าเป็นแบบนั้นผมแนะนำว่าไปตัว Legender เลยดีกว่านะครับ ผ่อนมากขึ้นอีกหน่อย จบๆ เพราะว่าถ้าเอามาใส่อุปกรณ์เองแล้วให้ได้เท่า Legender นะครับ ทะลุแสนไปไกลแน่นอนครับ ก็เลือกเอากันตามความพอใจนะครับ วันนี้ผม Pan Paitoonpong ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าเมื่อเรามีเหยื่อรายใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ